ครับสวัสดีครับวันนี้มีโอกาสมาเดิน ตลาดโรงเกลือนะครับสระบุรีนะครับผม วันนี้ได้มาเดินตลาดเกลือนะครับ แวะ มาโหลดอัปโหลดเพลง ใส่ YouTube ใส่ โทรศัพท์นะครับ อยู่ร้านขายโทรศัพท์นะครับผม มา เดินเที่ยวชมตลาดครับ ที่ตลาดโรงเกลือนะครับผม ที่สระบุรีครับ สวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม รอ อัปโหลดเพลงอยู่ครับ อยู่ที่ ตลาดโรงเกลือ สระบุรีครับผม
ให้เขาไปเอากุหลาบให้พ่ออีกครับ ก็ต้องให้เขา
วันนี้มีเวลา เดินชมตลาดซื้อของ ซื้ออะไรมั่งหลายอย่างครับผม เปลี่ยนรองเท้าใหม่ <laughs> เปลี่ยนรองเท้าใหม่ เลย ตอนนี้นะครับในร้าน กำลังอัปโหลดเพลงอยู่นะครับ ซื้อของหลายอย่างครับวันนี้ มีเวลามาแวะชม ที่ตลาดโรงเกลือสระบุรีครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ ดอนใจรักชาแนลนะครับผม ตลาดโรงเกลือสระบุรีครับผม ขอได้รับความขอบคุณ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ เลาะไม่หมดหรอกครับกว้างครับของเยอะแยะเลยครับเสื้อผ้าทุกอย่างนะครับ ใคร จะมาแวะมาที่ตลาดโรงเกลือนะครับผม ที่สระบุรีนะครับผม ทาง เรื่องเมืองสระบุรีบายพาสนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอได้รับความขอบคุณ จาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ